แบบนี้
มันจะล้ม สวัสดีค่ะ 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 พบกับช่องฉันทนาพากินพาเที่ยววันนี้ฉันทนาพามากิน ทุกคนดูอะไรจ้า โอ้ย ต้มปลาร้าปลาดุก เห็นบ่จ้าพี่น้อง เห็นบ่มากับลูกสาวค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ มากินอะไรคะฮอทดอกค่ะ
ดอกค่ะไส้กรอก
ฮอทดอกไส้กรอก
ฮอทดอกสีแดง
มาจ้า
ฮอทดอกมันต้องเป็นสีแดง
จ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้องสดน้ำก่อน
มันไม่ถ้าเรียกว่าฮอทดอกแล้วมันต้องเป็นสีแดง
แซ่บหอมไส้กรอก
ถ้าเรียกไส้กรอกแล้วมันก็เป็นสีส้ม
เพราะมันมีหลายสีไง โอ้ไม่รู้จะเอาตัวไหนก่อน
สีขาว สี
พี่น้องเบิ่ง
มีลูกชิ้นสีขาว มีลูกชิ้นสีขาว
มันลุยมาก
สี
มันลุยมาก
สีส้ม สีแดง แล้วก็สีอะไรอีกอะสีอะไรอีกอะสีอะไรอีกเนาะผัก
อร่อยบกข้าวด้วยจ้ะล้างอย่างดีเลยเฮ็ดเองสุอย่างสุแนวทุกตอน มีอ่างข่อยใส่ผักอันนี้ก็ผักกระแยงน้ำได้หอมหอมพี่กระแยงผักกระแยงกระแยงกระแยงมาออมนะมาเด้อแม่บางโอนบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษสิบายเด้อนี่โอ้ใส่ประตูก็ไตรแนงสงอไตรแนงติดประหอกไงนะ <laughs> ก้างมันก็พอเคี้ยวได้อยู่นะจ๊ะน้ำปลาร้าปลากระดีจ้ะจ้ะแซ่บนัวนัวแห้งซื้อมาจากอัน
ตลาด
บ่อันที่ตลาดตรงที่เราขับรถมาจากบ้านมากรุงเทพอะตลาดของปลาแหม
ใช่แก่
แถวแถวนางรองนั่นนะ อันนี้ตัวใหญ่
ไหน โอ้โห เขียวอือเลย กินแซ่บปะแซ่บใช่ไหม
แซ่บมาก
แซ่บมาก
แซ่บจริง
อร่อยจริง อร่อยมากๆ อร่อยสุดไหม
อร่อยจริงจัง
อร่อยจริงจัง
อร่อยสุด
อร่อยจริงจังเลยเหรอ
ลูกโดด เผ็ดได้ใจ แซ่บครับพี่น้อง มาจ้า กินข้าวเที่ยงนำกันจ้า โดนแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิป โทรศัพท์พังจ้ะพี่น้อง โทรศัพท์พัง
กำลังถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม
อันนี้ก็มา อัน ลูกสาวปิดเทอมค่ะ พาลูกสาวมาเล่นด้วยจ้า พาลูกสาวมาเล่นด้วย เอาดอกกระแยง
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว หมูขาด แซ่บเป็นปลาดุกนาหน่อยๆ เนาะ พอดีคำปาก กินสิคะสุย่า
ฮะ
หนูกินสิคะ
เมื่อกี้หนูกินฮอทดอก
ใส่กับข้าวปุ้นก็แซ่บด้วยจ้ะ มุมได้คำละโตแล้วโตมันน้อยๆ เนาะ ผักกระแยงก็หอมๆ แซ่บจ้ะเนาะ กับข้าวมื้อนี้ ถูกปากคัก นั่นเห็นบ่ ไฟก็ได้ สิบ่แจ้งจ่างป่างให้ข้อยแหน่
เก่งจังโอ่ง เห็นหนูไหม
ตัวนี้ขาด
ไม้ตัวไหนขาด
มื้อนี้แห้งเราจ้ะพี่น้อง
ปลาแห้ง
มองตาค่อย
ลูกตา ปู่ย่า
นี่แห้งเราอะ ก็เลยซดน้ำฮ้อนๆ แซ่บ ชื่นใจ แซ่บ
มามีเอามากิน มามีกินน้ำอะไรอ่ะ
น้ำกระเจี๊ยบ
ฮะ
น้ำกระเจี๊ยบ
อ๋อ น้ำกระเจี๊ยบ แล้วส่วนหนูกินอะไร
หนูก็เอานม เอานมมากิน
หนูข้ามนี่นะ
ห้ามเดินแตะสายไฟมามี
ถ้าแตะสายเหรอ
เออ ข้าวเบิดแล้วพี่น้อง
มามี ถ้าเตะอะ เนี่ย ถ้าเตะแล้วทำไง มันล้มใช่ไหม
อือฮึ ใช่ มันก็จะล้ม มันก็ต้องข้าม ใช่ โอเค
ไม่ลืม
มามีก็จะกินฮอทดอกหนูแล้วเนี่ย หอม ข้าวเบิดแล้ว ไปแล้วจ้ะพี่น้อง
แซ่บอีหลี
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ คอมเมนต์ ติชม หรือว่าแนะนำอะไรก็ได้นะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ ซัพพอร์ตน้องเซย่า พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มามีดูหน้าดิ